เจออุบัติเหตุมาครับผมชนเสาไฟฟ้าครับผม ตอนนี้ก็สั่งอะไหล่มานะครับ นี่ครับผม เข้ากลางลำเลยครับผม ลักษณะคือมันเข้าลักษณะนี้ครับ
หรือจะเอาตัวจริงนี่เอาตัวจริงนี่มันเป็นตัวรองรับเนี่ย
มันเข้าลักษณะนี้เลย
เอาตรงนี้ซะ รูปเสาไฟฟ้า นี่ รับเสาไฟฟ้า
ตัวนี้คือคานหน้าตัวนี้คือคานหน้าครับผม เข้าอย่างนี้เลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม เอาละครับผมวันนี้ครับผมไม่ได้มาส่งเสานะครับผมวันนี้มา อู่ซ่อมรถครับผมเป็นญาติกันนี่แหละครับผม ก็เขาทำอู่ซ่อมรถครับ ตอนนี้มีรถอุบัติเหตุมาครับผม ก็ มีหน้ายุบครับชนเสาไฟครับผมแล้วก็กระบะก็รู้สึกว่าจะบุ้มนิดหน่อย นะครับวันนี้เขาบอกว่าให้มายกกระบะให้หน่อย
Okay.
นะครับผมบอกว่าเอาคนยกเอาเขาก็ ว่ายกไม่ได้เขาปวดเอว นะครับเจ้าของ <laughs> อู่ นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูสภาพรถนะ ข้างหลังนะครับมันก็กระบะมันจะยุบเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับ นี่แหละต้องออกมาดันใหม่ มาดูข้างหน้าครับผม เจออุบัติเหตุมาครับผมชนเสาไฟฟ้าครับผม ตอนนี้ก็สั่งอะไหล่มานะครับ นี่ครับผม เข้ากลางลำเลยครับผม นี่ก็เปลี่ยนหน้าใหม่ครับผม ดีครับเครื่องไม่เป็นอะไร เข้าร่องนี้เลยครับผม นี่เข้าตรงนี้แล้วก็ เสาไฟนะครับก็พาดลง นะครับพาดลงใส่หลังคานะเห็นไหมครับนะรอยยุบ
Nope.
นะครับตอนนี้ก็ช่างก็กำลังแกะกระจกนะครับผมไม่ใช่อู่ข้อพ่นสีนะครับผม อู่ซ่อมรถแต่ว่าก็ทำได้ครับผม นี่ก็ทำการ แปลงหน้ามาใส่นี่อะไรนะครับอะไรก็อยู่ข้างบน ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อไฟหน้าครับไฟหน้า ตรงนี้ก็บุบเข้าไปเลยครับผมหักนะตรงนี้นะ นี่ชัดซีหักนะครับชัดซีหักเลย แต่ว่าช่างเขา ต่อให้ครับ มันหักตรงนี้ครับผม ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะฮะ
Wow.
เห็นไหมครับ ชัดซีหัก แต่เครื่องนี้ ต้องรอเช็คอีกนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างเขาทำการ ถอดข้างนอกอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาจะไล่เช็คดูครับว่ามันมีอะไรไหมมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแล้ววันนี้เราจะไปยก กระบะลงก่อนนะครับผม เสร็จหรือยังเนาะ พญานิโน่เฮ็ดจังไดพญานิโน่ เอาแบบไหน โอ้ยกขึ้นยกเสาเลยบ่ ตอนนี้ก็กำลังจัดแจงครับจะเอาลงวิธีไหน ยกเอาวะบอกว่าให้ยกเอา คนน่ะนะยกเอา อยู่ใกล้เคนครับต้องใช้เคนครับ เอาดูซิจะเอายังไง ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผมเอาลงเรียบร้อยแล้วครับผม
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถอุบัติเหตุมานะครับ เขาจะมีวิธีซ่อมกันยังไงนะครับผม แต่บอกไว้ก่อนครับรถคันนี้ ไม่มีคนเสียชีวิตนะ แม่นบอกพญาโน่ไม่มีผู้ใดตายใช่หรอวะ
หัวแตก
หัวแตกซื้อ
ดูดิด้านหลังนะ ดูด้านหลัง
ดูด้านหลังดูอะไรด้านหลัง
ด้านหลัง
ฮะ
นี่ด้านหลัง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 
เห็นคราบเลือดอย่างนี้ไม่ใช่โศกนาฏกรรมนะครับหัวแตกเฉยๆ
Okay.
ก็มาดูด้านหลังคือ36โอ้โหงวดวันที่16ครับผม วันนี้วันที่16นะครับผม ก็ ประเดิมคลิปนะครับประเดิมคลิปแรกกับคอมใหม่นะครับผม36ออกเต็มๆไม่รู้ว่า เจ้าของรถจะเป็นยังไง เจ้าของรถสิบ่เด็ดโดดดงๆอยู่บ่ ถือกอยู่บ่เจ้าของรถนี่บ่ถามบ่
เต็มเลย6เป็น9 9เป็น6เอา
โอ้ต้องถามเซียนเด้
นี่ล่าง
เซียนเลขเด้นี่
6เป็น9ล่างเป็น3 9อันนี้ก็บน603
อันเว้านี่ซื้ออยู่บ่นี่
ทำ
<laughs> บ่ซื้อโอ้
ไม่ได้ซื้อจากบาทไม่ได้เสียจากบาทเลย
ย ไม่โน่คือบ่ซื้อวะ ได้เห็นรถคันนี้แล้วก็ต้องได้ซื้อเด้ หัวเก๋งนี่มีบุบนิดน้อยนะครับข้างหลัง เสียรูปนะครับแต่ว่ากระจกไม่แตก
ข้างล่างมันอุ้ยปุ้ย
เห็นไหมครับลักษณะของมันโก่งนะกระจกมันโก่งครับเนี่ย โอ้มันโก่งเข้าไปเลยป่ะ แต่ว่า ไม่เป็นอะไรนะกระจกไม่แตก แต่ว่าฝาท้ายบุบเข้าไปไม่รู้ว่าโดนอะไรกระแทกมานะครับ ส่วนข้างในครับผม ก็ตามสภาพครับผม
แต่บอกเขาบอกคิดเอา
จะคนก็คือขี่เข้ามานี่ ซ่อนกันนี่จะคนก็ สามบ่
สาม
สามคนครับพ่อแม่ลูก
แตก
แม่หัวแตกบ่ ลูกไม่เป็นไรพ่อนี่แขน ไหลหลุดครับผม มาดูข้างหน้าอย่างละเอียดนะครับผม พี่โน่เจ้าเห็นอย่างแน่ข้างหน้านี่
ข้างหน้า
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างชี้จุดหรือเปล่า ชี้จุด
ตอนนี้ เข้ามานี่แท็ก ซี่นี่หักใช่ไหม
นี่ชี้จุด เปลี่ยน
ตัวนี้เขาตัดมาใช่ไหม
ตัดมา
ตัดมาจากเชียงกงเขาตัดชุดหน้ามาเลยครับผมยกชุดหน้ามา
ต่อ
ตัวนี้ก็ได้หมด 20,000 บ่
20,000 กว่า
20,000 กว่าได้ชุดไฟ
ไฟตา เฉพาะชุดหน้า
เฉพาะชุดหน้า
แต่ก็ยังไม่พอ
นี่ 20,000 ถ้าดูลักษณะนี้นะจะให้เห็นแบบ ถ้าไม่ได้สังเกตนะมันจะเป็นแบบว่า
นิดหน่อย
แชสซีไม่เป็นอะไรแต่ที่จริงอะแชสซีหัก นี่เห็นไหม แชสซีหักนะนี่คือการ
นี่ให้ดูชิ้นส่วนมันนี่ถ้าไม่สังเกตดูชิ้นส่วนมัน
ตาม ฮะ
ชิ้นส่วนพวกที่ถอดออกมาในมุนปุยนี่
มี
พัดลม
ฝาลมฟรีปั๊ม อันนี้คือกระจุยกระจายครับผมฟรีปั๊ม
นี่แผง แอร์แผง
แผงนู่นแผงแอร์
น้ำ
หม้อน้ำแผงแอร์ไปหมดแล้วครับเป็นรูปไอ้เสาเลยเสาไฟฟ้า <laughs> ลักษณะคือมันเข้าลักษณะนี้ครับ
หรือ จะเอาตัวจริงนี่เอาตัวจริงนี่มันดูตัวรองรับเนี่ย
มันเข้าลักษณะนี้เลย
เอาตรงนี้ซะ รูปเสาไฟฟ้า นี่ รับเสาไฟฟ้า
ตัวนี้คือคานหน้าตัวนี้คือคานหน้าครับผม
ค่ะ
เข้าอย่างนี้เลยครับผม โอ้ยดีเนาะคนบ่เป็นอย่างเนาะ คนไม่เป็นอะไรแต่
นี่มันรับอันนี้
มันดีที่มันชนเครื่องนะถ้ามันไม่ชนเครื่องนี่ ไปหมดแล้วฝั่งนี้
ดีแบบนี้ดีเพราะว่าวิศวกรเขาเจาะรูไว้เพราะอะไรเพราะให้มันรองรับให้มันดันเข้าไปค่อยๆ ถ้าไม่รองไม่เจาะรูแบบนี้คือว่า
โอ้โห
กระแทกหนัก
กระแทกหนักเลย
บ่มีการเบรกมันถึงนี่เลยอันนี้มันกระแทกนี่ก็
ย
โยกั
งผ่อนแรงกันวะมันเป็นการผ่อนแรง
ผ่อนแรง
อันนี้ทำอะไรเดี๋ยวนี่ปัญญานี้เนาะ แกเอามาซื้อปะ
อันนี้จะเปลี่ยนปั๊มน้ำ
โอ้ปั๊มน้ำแตกเพราะว่าฟรีปั๊มเนาะตัวฟรีปั๊มตัวพัดลมเนาะมองเขาเต็มๆเลย
มีปั๊ม
แล้วก็ ตรงนี้เช็คยังไม่ได้เช็คมันบ่
ยังไม่ได้เช็ค
กับปั๊ม power ยังไม่ได้เช็ค แต่ก็ถือว่าถ้ามาสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคเครื่องไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวรอเช็คไอ เขาเรียกอะไร ตัวหมุนเพลาเราลิ้น ว่ามันจะเป็นลักษณะไหน ตอนนี้ก็ ประกอบชุดหน้าไปด้วย แล้วก็รื้อไปด้วยเนาะ 2-3 วัน ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว สรุปแล้วมันเป็นอีหยังนี่พญานิโน เนี่ย
ไม้มัน กระแทก มันไม้กระแทก
ไม้กระแทก เป็นอย่างคือกระแทกเอาเขาเจ้าใส่ไม้มาบ่
เป็นอย่างคือกระแทกก็คือมันลงชนเสาไฟฟ้าแล้วมันก็ดึงดันมา
เอาเป็นอย่างเขาคือเอาไม้หยังไม้หยัง
จากไม้อะไร
ไม่ยางหรือไม้หยัง
จากไม้พยุงก็ไม่รู้แล้ว
<laughs> ว่าไปทั่ว ลักษณะเหมือนว่าโดนอะไรกระแทกเข้าไปนะเหมือนใส่ของข้างหลัง ใส่ของข้างหลังแล้วมันกระแทกเวลาตอนที่รถชนนะมันกระแทกเข้าไป
แต่ลักษณะคือไม้อะแค่ไม้ย่างก็ไม่รู้
ไม่ยางเขาว่าไม่ยางแห้งได้ละมันคือรูปกับป่านี่วะ ก็นี่แหละครับผมก็เหลือกระสือเป็นกระสือลากไส้แล้ว มีแต่หัว กับหาง
ขนาดตัวนั้นรองรับด้วยเด้นั่น
นี่ก็ถอดออกแล้ว อันนั้นรถนั้นก็ไม่ได้ทำเลยจอดลอยฟ้าอยู่นู่น โอ้ วีโก้นะครับ วีโก้ ก็ดูเอาครับผม ลักษณะซ่อม ตอนนี้ก็หมดประมาณ 20,000 กว่าแล้วค่าอะไร ไม่รวมค่าช่างค่าช่างนี่เบียร์3 ขวดก็ได้ละมั้งค่าช่าง
แต่เบียร์สามขวด
<laughs> ค่าช่างเบียร์3 ขวดมันวะประกอบให้เนี่ย <laughs> โอ้ลือออกมาอันนี้ไม่ใช่อู่เคาะพ่นสีนะครับบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่อู่เคาะพ่นสีแต่ เอารถมาเขาก็ทำให้
เบียร์สามขวดกับเมาหนึ่งเอาอันไหน
เอ้ย
เมาหนึ่งอะแค่เมาอะ
ดูพ่อใหญ่นิโน่ทำอะไรนี่ โอ้กระจกดีๆไปทุบของเขาให้แตกได้เลยนี่
เจ้าอ๋อ
<laughs> นึกว่ากระจกดีๆไปทุบให้มันแตกเลย ตอนนี้พ่อใหญ่นิโน่ก็กำลังจะทำการรื้อออก รื้อแล้วก็เอาซากแบบนี้แหละไปให้ร้านอู่เคาะพ่นสีเขาทำสีนะให้เคาะตรงนั้นขึ้นให้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่างเขาจะเช็คเครื่องก่อนนะผม ชุดหน้าเขาก็ทำให้ประกอบให้ว่าแต่เอามามีอะไร อะไรครบก็ทำให้ตอนนี้ก็กำลังเช็คเครื่อง ถ้าเครื่องผ่านสตาร์ทได้โอเคก็สตาร์ทเดินทางไปที่อู่เคาะพ่นสี ก็ดูครับผมว่ามันหนักไหมกระบะ ได้อยู่บ่200 โลฮอดอยู่บ่ คุณพญาโน กระบะนี่ฮอดบ่
ประมาณ100 กว่ามันมีมองจับมันก็จับยาก ถ้าอันในว่ามีมองจับมันก็
แม่นอยู่ดอก
เหมือนมันจะออกง่าย
ประมาณ100 กว่าโลนี่แหละ ก็เสร็จแล้วครับผม หมดแล้วใครที่อยากจะทำนะช่างบอกว่าเอามาโลดว่าสั่น มุนกูนี่เห็นมาแล้วว่าสั่นสร้างว่า สร้างว่าเด้ <laughs> สร้างว่า <laughs> อ่ะ นะโอเคครับ วันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้นะครับผมให้พ่อใหญ่นิโน่ทุบกระจกเข้าก่อน ตอนนี้พ่อใหญ่นิโน่กำลังทุบกระจกเข้าอยู่ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวเขาจะเข้าไปตอบคำถามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ